ผมเปาChannel เองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโปเกมอนยูไนท์เองวันนี้ผมจะมา 5v5 นั่นเองโดยการผมจะเอาตัว โปเกมอนตัวไหนไปรับฟอร์เรนงานเราจะไปดูกันเลยครับ ก่อนรอนี้โหลดเราไปจัดอันดับกัน เราจะไปจัดอันดับกัน
โอ้โหแตก
งั้น ก่อนจะไปเริ่มเกม เรา
ไปตายกันไป
กดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ เพื่อชนะเกมนี้ไปครับ1513คนไปเริ่มกันเลย ตามผมตอนนี้ผมจะลำฟอร์เลยนะครับ ไปลำฟอร์เลย เรื่องสวัสดีคุณดูเลย สวัสดีครับผมเปาChannel เองครับ ถ้าคนดูยังไม่กดติดตามก็กดด้วยนะครับ สวัสดีละกัน
ที่คุณมีพลัง
ตัวนี้ ยืนยันไปเลยครับตัวนี้มันตึงอยู่แล้วผมบอกเลย ถ้าตัวนี้ไม่ตึงนะ ตัวนี้ถ้าไม่ตึงนะเกมนี้ผมแพ้นะ ด่าตากล้องได้เลย
อะไร
ตากล้องเนี่ยตากล้องด่า
อะไรอ่ะ
ตากล้องอยู่ตรงนี้พอดีเลยด่าตากล้องได้เลยถ้าผมแพ้ตาเนี้ย
แก
ผมไม่ผิดครับอย่ามาด่าผมผมไม่ผิดฝั่งตรงข้ามมันผิด เฮ้ย ถือว่าสายครบถือว่าสายครบถือว่าสายครบอยู่ดีถือว่าสายครบถือว่าใช้ได้
โอ้
เฮ้ยตานี้เจอลิซาซอนว่ะ ตานี้เจอคู่อดีตแล้วเจอคู่ชนะผมไปแล้วเนี่ย
มาข้างหลังเพื่อนมาเอาข้างหลังมายิงข้างหลัง
อะไรเอาข้างหลังอะไรอ่ะเฮ้ยตากล้องผมไปอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อะไร หมายถึงว่ายิงข้างหลังไม่ได้เอาแบบนั้น
อ๋อ ผมคิดแล้ว
ไม่ ได้ดูหนังโป๊
เฮ้ยผมพูดออกมาแล้วครับผมพูดออกมาแล้ว
พูดอะไร
พูดคำว่า ไป เริ่ม
คุณเสาชอบดูหนังโป๊ตอนอายุ15 ขวบ
คนยังไม่อายุ15เลยนะ
เอาก็ตอนเดี๋ยวก็ตอนอายุ15ก็ดู
คุณรู้ได้ไงอ่ะ คุณรู้ได้ไง
ก็ผมโป
อ๋อแสดงว่าคุณดูแล้วใช่ไหม แบบดูเกมอะครับดูเก
เออใช่
มบอกฟูด ฟาร์มต่อ
สอบเป็นโรคเอ่อเล่นบอกฟุต
ผมจะให้ยาโรแก้เอ๋อจาก ให้กับคุณตากล้องผมนะครับถ้ากดติดตามแล้วไปดูกันเลย
ห้ามกดติดตามเด็ดขาดถ้าคุณ
ว่าเขาจะไม่หาอยากไม่หายเป็นโรคเอ๋อนะครับ
น่ะ
คุณดูดิ เล่น Free Fire ทีไรก็ไม่ แพ้ทุกทีอ่ะ
โอ้ผมยังไม่แพ้เลยตอนเนี้ย
ตาที่แล้วไง
ตอนที่แล้วก็ไม่ได้แพ้
ตาที่แล้วแพ้
ใครแพ้
คุณนะ เฮ้ยเพื่อนมันจะเอาจริงเลยเหรอไม่ให้ผมเอาไงโอ้ยเพื่อนนี่มัน ไม่ แบ่งตัวให้เลยนะว่าเพื่อนใจร้ายเกิน ไปครับเราฟาร์มเสร็จแล้วฟาร์มแค่สี่เวล สี่เวลเนี่ยแหละไป
โอ้โหแล้วเพื่อนอ้าย
อะไรครับ อ้ายบอก แตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่งแล้ว skill มา skill มา skill มาเปิดโล่ เรียบร้อยจังหวะนี้
เปา Channel เปิดโลกงัดหัวครับ
แตกเอาไปสองแล้วครับ ไปเรียบร้อยครับสองตัวตัวแรก
โอ้โหเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับสองตัวแรกของ
สองตัวเลขของคลิปนี้ครับ1221เลยฮะ
คลิปนี้ บาย
โอ้ตายเลยตาย
ตากล้องเขาตายแล้วอ่ะ
เออ มาเลย
เอ้ยใครบุกใครบุกใครบุก
ใครบุวะใครบุวะมันมาได้ไงวะ
อะไรมาได้ไงมาได้ไงมาไงมาได้มามาไงมามาสองตัวเลยเหรอสองตัวลุมเหรอสองตัวลุมสองตัวสองตัวลุมรู้จักเปล่า
มา เออ สี่ตัวมาเลย
สองตัวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกมหลุด
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอยู่ดีเลื่อนรถไปครึ่งนี้ไม่ไงอ่ะเฮ้ยโปปะเนี่ยเฮ้ย ตอนแรกยังโฟเรนอยู่หนึ่ง เก็บไปสองตัว ตานี้แบบขอแบบอ่อนให้มันหน่อยอ๋อ คือแบบ
อ่อนอะไรนะอ่อนยังไง
โอนฝีมือให้มันเนี่ย
อ่อนให้เขาตายเหรอ
ผมแลกตัวมันอะ
อ่อนให้เขายิงตาย
มาคุณไอ้เกมนี้ผมยิงไม่ได้นะเกมเนี้ยคุณลืมไปเปล่า
ลืมอะไร
ว่าเกมนี้มันหลับฝนแล้วอย่างเดียวแตกมันหนึ่ง
เอาลืมตัว ว่าลืมเอาเงินมา
มาคุณที่ตกอย่างงี้คุณมาลำในบองผมเรียบร้อยแตกหนึ่ง ร้อยเรียบร้อยฆ่าไปสามตัว ฆ่าไปสามตัวฆ่าไปสามตัวละ มายังเอ่ย บ่ายอ้าวมาแล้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 ว
อยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน
เออบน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 เลยบนเลยบนเลยได้ตอนนี้บนเลยเรียบร้อยตายหนึ่งร้อยเจอ skill อมตะไปเยี่ยมเรียบร้อยรับต่อ เย้ ฆ่าไปกี่ตัวแล้วดิห้าตัวแล้วโอ้โหโคตรตึงอ่ะ ห้าตัวแล้วเหรอโคตรตึงจริง เฮ้ยแบตใกล้หมดแล้วว่ะตานี้ต้องเอาให้จบครับทุกคนตานี้ต้องเอาให้จบ ก่อนที่แบตผมจะหมดต้องเอาตานี้ให้จบ แบตใกล้หมดแล้ว
โม่เขาโม้อย่าไปเชื่อเขาทุกคน เขาโม้
โมเหมือนตากล้องหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผ่านไม่ได้วะ ไปก่อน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  เราไปฆ่าที่เกาะครั้งนี้กันนะครับ พวกกระจอกพวกกระจอกไก่กา ไก่กาอาราเล่ไก่กาอาราเล่จัดไปหนึ่งจัดไปหนึ่งครับตอน เกมนี้ผมพูดว่าไก่กาอาราเล่ไปกี่ครั้ง แค่ ผมก็ไม่ได้แจกอะไรหรอกแค่อยากรู้ว่าผมพูดไปกี่ครั้งไก่กาอาเล่อะ อ๋อพวกไก่กาพวกไก่กาอาเล่ แตกไปครับบอส ได้ของฟรี เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะข้างบนอะไรอ่ะข้างบนอะไรอ่ะมาเผื่อหน้าบ้านอย่างนี้ต้องโดดเซตย่อสู่ต่อสี่หมอ คาไปหกเย้ อย่างตึงเลยว่า ไปครับ
ใครตึงกันแน่ครับ
เรียบร้อยข้างบนเป็นไงต่อ ตอนนี้เรารอคิวนะครับรอคิวพวกไก่กาเล่เฮ้ยข้างบนข้างบนเราไปสู้ข้างบนก่อนเอ้ย ตัวนี้มาตัวนี้มาต้องจัดการหน่อยครับช้างแอมมอสแมมมอสเนี่ย
ไอปอคือช้างแหม่มมอง
แตกแตกโอ้ลำฟอเรสต์เนี่ยเรียบร้อยแตกหนึ่ง เมื่อไหร่กูอยากเจอตัวตึงตัวตึงอ่ะเมื่อไหร่อ่ะตอนนี้เมื่อไหร่จะเจอตัวตึงสักทีวะเจอแต่ไก่กาเล่อ่ะ พวกไก่ เนาะจัดระดับจะเจอพวกไก่อ่ะ แตกเรียบร้อยเอ้ยใครมาจัดการเพื่อนผมวะ เพื่อนผมมันเจ็บอ่ะ ทำไงได้เนาะ อย่างตึงตังตึงตังตึงตังตึงจัด เฮ้ยเราไม่โดนเราไม่โดนเราไม่โดนกด skill ไม่โดนกด skill ไม่โดนเอ๊ะเรียบร้อยโดนแล้วเฮ้ยเป็นแฮงนี่หว่าลืมไป แม่งเป็นแฮงนี่หว่า เราเป็นแฮงเราเป็นแฮงมัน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 เป็นแฮงตึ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 ง
มันคืออะไร
กูหรือเปล่าคืออะไรเอ้ยแทงเริ่มแตกแล้วครับแทงเริ่มแตกแล้วครับเฮ้ยแทงหนีแทงหนีแทงหนี แตกไปหนึ่ง โกก็แตกไปหนึ่งดิ เฮ้ยมาลุกป้าลุกบ้ามาลุกป้าเรา อย่างนี้ต้องจัดไป จะเห็นนะครับลุกป้าเรา เฮ้ยอะไรอ่ะหมีนะเนี่ยเราเนี่ยหมีว่ะ ผมเบื่อพวกหมีนะเรา ไป เราไปช่วยเพื่อนกันครับ พวกนี้ยังไม่รู้สึกฟอเรนติโนใช่ไหมแตกไปหนึ่ง ถ้ารู้จักฟอเรนติโนแล้วก็ไม่อยากไปยุ่งกับผมแล้วสิถ้ารู้จักแล้วว่าไม่รู้จักดี แฮ่พวกน้อย รู้จักฟอเรนติโนอย่างแท้ท่านแล้ว หวาดเจี๊ยบจริงๆเลยตาดี หวาดเจี๊ยบแทงเขาแทงแทงดิแทงโอ้แทงแทงไม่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  ตายตายกูได้แต่ตาย เออ ฆ่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้10 ตัวแล้วโอ้ยตึงเกิน
ชนะรัวๆ
ฆ่า10ตัวเกินแล้วผมเนี่ยเกินแล้ว เดี๋ยวไปช่วย รอแป๊บนึง ไอ้พวกแข็งนี่มัน อัด skill รัวๆใส่ผมเลยอ่ะโอ้ตายที่แล้วสงสัยจะอ่อนให้เกินไปมั้ง
เฮ้ยจะ
ในคลิปนี้ จมูกเสียงผมเปลี่ยนไปก็ขออภัยนะครับ คือผมเป็นหวัดเฮ้ยก็ป้อมเคยแตกแล้ว พวกนี้ไม่เคยเฝ้าป้อมเลยว่ะ ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ว่าถ้าผมไม่ได้ เนี่ย อัดคลิปนั้นก็ขออภัยนะครับการบ้านมันเยอะการบ้านมันเยอะแบบตาผมจะกลายเป็นหมีแพนด้าแล้วเนี่ย ฆ่าบอสกันครับ ระดับตำนานเลยระดับตำนานเลยมาดิระดับตำนานก็มาดิเรียบร้อย เหลือไอ้โกเดียวเราจะไปฟาร์มโกนะดีกว่า ถ้าตัวนี้ตัวอะไร อ๋อเพิ่มความเร็วฮะ ไปครับโกสุดท้ายโกสุดท้ายว่ะเฮ้ย เรียบร้อย เหลือ1 นาที เรียบร้อยมาเราฟอร์เลยในป้อมนี้ก็ได้ มาดิมาดิ คิดว่ากลัว2 ตัวฮะคิดว่ากลัวอ๋อ จังหวะนี้ใครต่อกันต่อ skill เราฟอร์เลต่อไป
อะไรอ่ะ
เปล่าไม่เป็นไร ผมโดนเลยป้องมาเลย โอ้โห โอเค เร็ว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 เพื่อนนำหน่อยนำหน่อยตอนนี้เรานำแล้วนะครับ เฮ้ยตอนนี้มันจะเข้าป้อมแล้วเนี่ยโอ้ สะสมหน่อยสะสมหน่อย มาแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว พวกที่มาบุกรุกบ้านฉันเด้อ ยังไม่รู้สินะว่าฉันน่ะคือนักเดือระดับดาบระดับหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ระดับหนึ่งของนักดาบเนี่ยสวัสดีครับว่าไงเอ่ยหมอช้างแม่หมอเนาะ พออะไรบ้านผมดิ ก็คิดว่าจะแข็งเหรอจะแข็งผมเหรอแตกไปหนึ่งโอ้ มาตานี้ตาสุดท้ายแล้วเด้อบายบายเด้อ คนที่ฆ่าที่เยอะที่สุดในเกมก็คือผมเองอะค่ะ อยากตึง อย่างตึงอะน้องมันตึงอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ถ้าไม่ใช่ผมเล่นนี่คือแบบตาเนี่ยผมไม่คือแบบเขาไม่ชนะนะเนี่ย ผมมันแบบตัวตึงเกินอะครับ ดูแต่อะไร ห่างไกลเกิน แบบฆ่า11ตัวครับช่วยไป3คน โคตรตึงฆ่าไป11ตัวแล้วเยอะที่สุดในทีมอะ เดี๋ยวว่าฝั่งตรงข้ามดีกว่า ไม่ไหวเลยแรงอะไรเนี่ย คลาส3ยูดิเกอร์คลาส3ครับบอง โคตรตึงอ่ะ ก็ใครอยากผมดูเล่นดูผมเล่นนี้อีก ก็คอมเมนต์มานะครับ โอ้คอมเมนต์มาแล้วครับทุกคน ก่อนจะลาไปนะครับ ก่อนจะลาไปก็กดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อไม่คาดคิดใหม่นี่เอง ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นโปเกมอนยูไนท์อีกก็รอวันเสาร์นะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับศุกร์ด้วย รอนะครับรู้จักรอมาแล้วรอแล้วรอ คลิปนี้ลงก็วันนี้แหละ ว่า รับก็น่าจะวันนี้แหละใครดูวันไหนก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ อยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์มาโอ้ยดี คอมเมนต์มาแล้วครับคอมเมนต์มา เรียบร้อยคอมเมนต์มา ถ้าไม่คอมเมนต์มาเนี่ยผมจะ อัดคลิปวันเสาร์วันศุกร์จะไม่อัด ก็จะเหลือแบบการบ้านอะไรอย่างนี้พวกนู่นนี่นู่นนั่นนะครับคนบวกกับการบ้านนู่นนู่นนู่นนี่ ก็ถ้างานมันเยอะเนาะพรุ่งนี้ผมก็จะสอบแล้ว ส่งกำลังใจคอมเมนต์มาด้วยนะครับพรุ่งนี้ขอให้ผมสอบผ่านได้คอมเมนต์มาครับเยอะๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสอบวันพรุ่งนี้สอบให้ผมผ่านเอง เอ้ย ได้งูมาว่ะ ไอตัวอะไรกันวะ เฮ้ยฟูนิกอะไอ เตนี่กะอย่างงี้ ตัวใช้น้ำครับตัวเริ่มต้นเลย เอื้ออะไรเอื้ออะไรเนี่ยในคลิปผมว่าเอื้ออะไรอ่ะคุณนี่ว่าเกมคุณฟรีไฟเอื้ออะไรไม่รู้
เอื้ออาทร
<laughs> เอื้ออาทรเฉยคุณจะมาเอื้ออะไรอ่ะคุณมาเอื้อไม่ได้เอื้ออาทรมันนี่เนาะ
เอื้ออาทรครับน้อง
อยากตึงอ่ะ
ไดมอนด์3 3ดาวแน่นอน
เรียบร้อยเด้อเรียบร้อยอะ โคตรตึงอ่ะ ถ้าผมไม่ตึงขนาดนี้ผมก็จะไม่ชนะไอตาจากระดับตะกี้นะครับทุกคน ลาไปก่อนนะครับทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงให้ผมทำคลิปต่อไปบ๊ายบายเลยคร
โอ้ ข้างหัลัง
บ โอ้บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบา
ขยันเลยเนาะข้างหลังอ่ะ
ย บ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่